เอาไปไหนล่ะเฮ้ย อยู่ไหนแล้ว เอาทางนี้อื้อหือทางนี้ทางนี้ นี่ สวัสดีครับ วันนี้โอ้โหเราไม่ได้รีวิวของเล่นนานแล้วนะ อันนี้คือไข่ไดโนเสาร์หามหามหาม
โอ้ยยังไม่ได้พูดนานมันมัน
เอา
อ่ะอ่ะ
เอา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 ยังไงนะเอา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 เป็นว่าแกะแล้วกัน
มันมีทั้งหมดพ่อโบ๊ทใบ
กี่ใบนะ
พ่อโบ๊ท
สิบสองใบ เรามาดูกันว่าแต่ละใบนั้นแปลงร่างเป็นอะไรได้บ้างดีกว่านะครับ
อ่าไหนดูซิ
บางตัวมันก็จะทำนะ
เอาเหรอเหรอ
อันไหนซ้ำมั่ง อันไหนบางซ้ำบ้างครับ
เออ
บางอันมันก็มีซ้ำกันนะครับ อันนี้คือไข่ที่มันสามารถแปลงร่างได้นะครับ เป็นหุ่นยนต์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ 12 ใบ จับเรียงเลย
เรียงโค้งๆมาตามโต๊ะได้ไหมพี่โบ๊ทเออจะได้
ครบยัง
เอาแม่อายุเยอะกว่าไม่ใช่เหรอ
เรียงให้ครบ เขาเรียกว่าให้เกียรติกันต้องเรียกพี่โบ๊ทโอเคไหมพี่วานโอเคไหมครับ
โอเค พร้อม 12 ใบ สุดยอด แต่ละใบ
ครบยัง
แต่ละใบมันแปลงร่างเป็นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวมาช่วยกันแปลงร่างมาสิ
ผมอยากเริ่มจาก
เริ่มจาก
นี่
อันไหน
อ่ะ ผมอันนี้ใครแปลงร่างเสร็จก่อนชนะ
อ่ะ
ไป ลุย
นี่ของพ่ออันไหนของประวานตัวสุดท้าย
เสร็จ
เสร็จวางเลย
เสร็จเหมือนกัน นี่นะครับผม 12 แบบนะครับ สุดยอด
โอ้โห
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
สี่ สี่
อือหืออ้าวถ้าประวานรู้ว่ามีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างครับ
กอซิลล่าสาม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนับดีๆก็อดซิลล่ากี่ตัวหนึ่งสอง
เสือ สี่
สี่
กอซิลล่าสี่
สิงโตอ่ะ เสือ
อันนี้มีสาม
อืม
อันนี้มีสี่สิงโตอ่ะ
อืม อืม
อันเนี้ยมีสอง
อืม แล้วสรุปเรามีไข่ทั้งหมดกี่ใบครับ
สิบสอง
โอเค แล้วเราจะเล่นอะไรกันดีสู้อะไรกันครับ
นี่คือจะต่อสู้กันใช่ไหมครับ
สู้ หนึ่ง
ใช่
สองสามข้าคือสิงโตฟาดหาง
โจมตี ใช้หางฟาด
อ้า
เฮ้ย คุณยังประกอบไม่เสร็จ
อะไรอีกอะอ๋อโอเค
ไหน
โอเคอ่างั้นใช้ทางไม่ตาย ตาย ชนะ
ยังไม่ตาย
ตายแล้ว ตายแล้วครับ
ใช้ ยังไม่ตาย
อ่ะ
โอ้โห อ่ะเสมอกัน หายไปอีกหนึ่งตัวขึ้นมาตัวที่สองเสือเหมือนเดิม
ตอนนี้ชุบอยู่นะ
โอเค เลือกมาหนึ่งตัว
แพ้เหมือนกันแพ้เหมือนกันนะแพ้เหมือนกันนะ
เสมออ่ะหัวหลุด ผมก็หัวหลุดอ้าวเสมอ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเลยแรดนี่อาปากได้ด้วย
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับโอ้
อ่านี่นะครับอาปากได้ด้วยครับนี่อาปากได้ด้วย
โอ้ของประวาน
โดนกัดแน่ มาแล้ววิ่งมาแล้
ของประวานมีทีเด็ดไหมประวานมีทีเด็ด
ว
ปล่อยพลังโอ้
โอ้ยโอ้โหกิ้งเป็นลูกคางเลยอ่ะ ดูดิ ดูสิ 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 โอ้โห ไป ตัวต่อไป เสือ
เดี๋ยว
แล้วก็
ใช้ตัวซ้ำได้นะ
กอซิลล่า ผมจะสู้ด้วยด้วยไม้ตายสุดท้ายแล้ว
ใช้ ใช้ซ้ำได้นะพ่อ
ใช่ ผมจะสู้ไม้ตายสุดท้ายแล้วสามตัวพร้อมกันเลย เอาแล้วครับผมสามตัวพร้อมกันแล้ว มาสู้เร็ว
ผมแป๊บหนึ่งของผม
ได้ยังเลือกได้ยัง
ชาร์จ ชาร์จพลังอยู่ชาร์จ
เอาคุณเลือกมาสามตัว
คุณเลือกมาสามตัว
เลือกอยู่ เลือกอยู่
เร็ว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 
เลือกช้าจังไหน
มาแล้วห้าสี่
แป๊บนึงดินั่งลง
สาม อ้าว เดี๋ยวนะ เราทำไมหน้าเหมือนกันเลย นี่เราเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
โอ้
บูม
โอ้
ตัวไหนชนะ
บู มเสมอแต่ไม่ตายสุดท้าย เสือพยักไป
กระโดด กระโดด กระโดดแล้ว
กระโดดตามด้วย กระโดดตาม
เอ็นชาร์จพลัง
อื้อหือ
รวมร่างแรดไลโน
เอ้ ยไม่โดน
รวมร่างแล้ว
ผมก็ลวงล่างเหมือนกันอะ
ชนะแล้วผมรวมร่างชนะแล้วครับ
ผมก็ลวงล่างเหมือนกันอะ
รวมร่างไม้ตายสุดท้ายการต่อสู้ใครมีแป๊บนึงล่ะ สู้
เฮ้ยอ้า
โอ้มอ้าวเสมอกันจบปิดคลิป ปิดคลิป
คุณน่ะปิด
อ้าวสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้องปาวานด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย